ถามว่าเวลาเดินจงกรมมีอาการ จะวูบทั้งๆที่เคยทำมา ไม่เคยเป็นแต่มาพักหลังจะมี เดินจงกรมอาการจะวูบเนี่ยโยมนั่งพักหายใจช้าๆเดินเดินอย่าให้มัน คือต้องอยู่ที่อายุโยมด้วยนะ ถ้าอายุสูงอายุมากเนี่ยอากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยโยมจะมึนหัวเพราะเรามีความดันอยู่แล้วทุกคนพอสูงอายุจะมีความดัน ไม่คงเส้นคงวาเป็นเป็นไอ้นั่นอยู่แล้ว นะแล้วอากาศร้อนอบอ้าวโดยยิ่งมึนมึนมึนงงเข้าไปใหญ่ นะโยมโยมก็ค่อยๆทำสั้นๆทำบัลลังก์สั้นๆนะตามอายุนะถ้าเผื่อเกินหกสิบไปแล้วก็ยี่สิบนาทีไม่เกินครึ่งชั่วโมง หกสิบไปแล้ว นะถ้าเจ็ดสิบไปแล้วยิ่งยิ่งต้องไอ้นั่นเลยนั่งพักนานๆหน่อย นะวันดูต้องดูเกณฑ์แต่ถ้าเผื่อกำลังแข็งแรงกำลังอะไรเพราะ คนอายุมากเวลาลุกนั่งลุกนั่งเนี่ยมันหัวทิ่มได้นะ มันมันความดันมันหน้ามืดได้นะ อาการตัวเหวี่ยงเจ้าค่ะจะสลับกันมา ไม่ง่วงนะคะตอนยืนแต่เวลาทำจะเป็นเจ้าค่ะอ๋อยืนหนอยืนหนอก็ง่วงโอ้ได้เอ๊ะ เดินจงกรมเนี่ยตอนยืนอ๋อตอนยืนเนี่ยง่วง ไม่ไม่นั่นอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องไม่ต้องไปไปดูเรื่องลมเพราะมึนหัวหลับตาแล้วบางทีเรายืนมันจะแกว่งสับ แสดงว่า แสดงว่าเรา บางทีเรา เกร็งหรือเปล่า ถ้าถ้าเผื่อเราอายุมากเซแน่แกว่งแน่เพราะ บางทีเนี่ย น้ำในหูไม่เท่ากัน น้ำในหูไม่เท่ากันเราจะมีความรู้สึกเราจะเอียงอยู่เรื่อย เราจะเอียงแล้วบางที หลายอย่างอ่ะมันมันต้องดูทับกายร่างกายก่อน ถ้าร่างกายเราดีไม่มีอะไรความดันเราปกติแล้วเราเซเราเอียงแสดงว่า ต้องดูเรื่องน้ำในหูนะ น้ำในหู แต่ว่าน้ำในหูเนี่ยเขาบอกว่าบางทีมันไม่ต้องไปแก้อะไรเลยมันมันสามารถสมดุลด้วยของตัวมันเอง ยกเว้นว่าเรามีเคยมีอุบัติเหตุ หนักๆมาเนี่ย ตัวจะเหวี่ยง และสลับกันมา ตัวจะเหวี่ยงเลยเลยถ้าเหวี่ยงนี่แรงนะถ้ายืนหนอแล้วเหวี่ยงเนี่ย อืม อย่างไรโยมโยมถ้าถ้าถ้าทำเดินจงกรมเดินเดินชิดข้างฝาไว้หน่อยดีกว่า ชิดข้างฝาไว้หน่อยเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะล้มมันจะทรุดมันจะไอ้นั่นน่ะ แตะแตะเกาะเกาะข้างฝาไว้ได้เพราะโยมไม่ได้บอกอายุอ่ะ โยมไม่ได้บอกอายุเลยนะ ไม่ง่วง ไม่ง่วงนี่สติดีนะแสดงว่าโยมโยมทำมาได้ดี แสดงว่าอาการนี้อาจจะไม่ได้รุนแรงมาก แต่คำถามของโยมเหมือนเหมือนว่ามันรุนแรงนะ แต่อาจจะโยมทำได้ เพราะโยมโยมโยมมีสติไม่ง่วง ยืนหนอไม่ง่วง แล้วลองตอนตอนบ่ายๆอ่ะดูดูดูดิบ่ายๆเป็นไง ถึงโยมแข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ง่วง มันมันมันไม่ไม่แน่นะ วูบด้วยข้อแรกวูบเดินจงกรมนะข้อแรกวูบมีอาการวูบ ข้อสองตัวเหวี่ยงนะ ไม่ง่วง เนี่ยมันบอกอาการ หายใจช้าๆพอพอมีอาการปั๊บ ถ้าเดินจงกรมมีอาการหรือมึนหรืองงหรืออะไรนั่งหรือโยมนั่ง ค่อยๆนั่งหายใจ ช้าๆโยมอาจจะเดินช้าก็ได้ขวา ลากยาวไปเลยยาวเกิน มันต้องฝืนมากต้องอึดนะ อึดเกินไปหรือเปล่า เดินช้ามากละเอียดมาก แล้วเอาพอดีพอดี นะเอาพอดีพอดีที่ว่าเราทำแล้วสบาย ไม่เร็วไปจนหยาบ ไม่ช้าไปจนละเอียดจนเราอึดอัด นะอันนี้อันนี้โยมถามแค่นี้มันมันพูดยากอะ เดี๋ยวเกิดอาตมาพูดเป็นมาตรฐานคนอื่นเขาฟังเป็นมาตรฐานยุ่งเลย นะมันไม่ได้ มันจะต้องมีข้อมูลมากกว่านี้หน่อยนะ